เหมือนหมูกรอบเลยแหละ
ใช่ครับ
เอ้ยรสสัมผัสจริงๆกี้ว่ามันนุ่มกว่าด้วยนะ หางหมูทอดครับทุกคน เป็นทอดแบบทอดหมูหมูกรอบ อืม อืม สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนวันนี้หางหมูทอดกรอบนะครับคือทอดเหมือนกับตัวที่เป็นหมูกรอบเลยครับนี่ทุกคนมันมาเป็นแบบนี้ครับนะอย่าคิดว่าเป็นหางจระเข้นะอันนี้คือหางหมูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะมีความเป็นแบบเหมือนหมูกรอบเลยวันนี้มันเยอะมากนะครับสั่งมากินกลัวกินไม่หมดก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวชวนเพื่อนมากินด้วยดีกว่านะครับมาแขกรับเชิญของเรา หัวเกรียนมาเลย <laughs> เป็นทหารทหารเหรอครับสวัสดีครับ
ดีครับ
เอ่อลูกน้องลุงตู่เหรอครับ <laughs> อ่ะโอเคเขาเป็นคนเอาหางหมูมาให้เรานะครับอืมไหนบอกที่มาที่ไปหน่อยสิว่ามันเมื่อกี้ถืออะไรเข้ามา ถือแก้ว
ถือแก้ว
มาขอกิน
ถือแก้วน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มโอเค
อ่าน้ำจิ้มอร่อยฮะ
น้ำจิ้มอร่อยเพื่อนบอกว่ามาขอกินน้ำจิ้มด้วยอ่ะเดี๋ยวเราตักแบ่งให้ เนี่ยทุกคนมันน่ากินมาก คือเหมือนหมูกรอบเลยนะเราลองชิมแบบว่ายังไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อนดีกว่าเนาะอืม อือหือ
อืม
อืม เหมือนหมูกรอบเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
อืม
หมูกรอบตรงที่แบบว่ามีแต่มันๆอ่ะ
ครับ
<laughs> แบบอืมดูเลย อืม
อืม <laughs>
อร่อยอ่ะ แต่มันไม่สามารถกินเดี่ยวๆได้เนาะ
ใช่
มันต้องแบบมีน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยกินด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
จิ้มเลย เฮ้ย อ่ะกินก่อนลืมเลย
อืม
อืม
อร่อย
น้ำจิ้ม
ใช่ <laughs> อร่อยมาก
<laughs> อืมเนาะ
อร่อยมาก
พอพอกินกับน้ำจิ้มแล้วแบบว่า
อืม
อร่อยเลยคือถ้าเกิดกินแค่หางหมูอ่ะก็เหมือนเรากินขาหมูเอ้ยหมูกรอบนะทุกคนกินหมูกรอบเฉยๆอ่ะไม่ได้มันเลี่ยน
อร่อยมาก ใช่ครับ
มันต้องกินแบบน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยคู่กันด้วยแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยเลยเนาะ
อร่อยมาก
เธอ เราเป็นธรรมเนียมว่ามาถึงปุ๊บอ่ะ <laughs> เราต้องซดน้ำจิ้มก่อน <laughs> ชน ต้องของของอย่างงี้กิน
เอ้ย
<laughs>
君の虜になってし。
まえばきっとこの夏は充実する。
อืม
อืม โอ้โห
<laughs> อร่อยใช่ไหม
อร่อยฮะ
อร่อยเนาะ
อร่อยครับ
ไม่แต่ว่ามันอาจจะแบบรสจัดไปสำหรับคนที่แบบไม่กินจัดอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
ทุกคนซื้อมาแค่หางละ
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทเองเนาะ ปกติถ้าหมูกรอบนี่ซื้อนี่แพงมากเลยนะ
แพงมากครับ
อืม รับบทคนพูดตาม
ครับ
<laughs> เรารับบีฟมาว่าเราจะพูดแค่คำว่า
ครับ
อืม อืม แต่อร่อยจริงเดี๋ยวกินกับส้มตำบ้างทุกคน เนี่ย หมูกรอบหางหมูนะครับกินกับส้มตำ ได้เวอร์ลองไหม
อืมง่ายครับ
อืม
แต่น้ำจิ้มอร่อยมาก
อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
ไม่เคยกินเลยนะ นี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยอะที่กินหางหมูทอด อร่อยมากทุกคน เดี๋ยววันหลังต้องไปขอสูตร
ได้ครับ
ไม่ได้เขาทำขายอยู่
ได้
<laughs> อืม มันก็มีเนื้อนะออกมาอย่างเงี้ย อ่ะเราป้อน
จะประทับ
เราป้อนนะ อ
อืมื
ม
อืม
อร่อยเนาะ
อร่อยครับ อืม
มันเหมาะสำหรับคนที่ เหมือนชอบกิน หมูกรอบแล้วชอบกินตรงหนังมันเนาะอืม
หมูกรอบ ใช่ครับ
จริงๆนะ เราเอาไปเลาะๆได้นะ แล้วก็เอาไปผัดอีกทีหนึ่งได้แต่มันต้องอาศัยเวลานิดนึง
อืม
ตอนนี้คนข้างล่างคือ หิวมากแล้วอ่ะ ผ่านไปเรียบร้อยคู่คนหนึ่งหางอาจจะมีแบบว่าเล็กๆที่ยังเหลืออยู่ตรงเนี้ย
อืม
ต้องแทะเลยใช่ไหม
ใช่เออ
อืม เนอะ เนื้อเนื้อเนี่ยเขาก็อร่อยนะ
ใช่ครับ จะมีแบบเนื้อติดนิดนึง
อืม แอบไปถามมาก็คือเขาเอาไปต้มก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ต้มก่อน
แล้วก็ เอาขึ้นมาทอดเอาอะไรน้ำมันร้อนๆจัดๆอ่ะ
ทอด ราด
ราดแล้วให้มันพองๆขึ้นมา
ใช่ ต้องครับ
อืม เดี๋ยววันหลังกี้จะลองทำกินกับทุกคนดูว่ามันจะได้หรือเปล่าอืม อืมอร่อยวะ
อ่ะ ใช่
น้ำจิ้มอร่อย
ใช่น้ำจิ้มอร่อยมาก
คือมันต้องแบบว่าค่อยๆแทะกินอ่ะ โอ้โห แทะจริงแทะจังมากอ่ะบ้านนั้นอ่ะ เนี่ยเราต้องออกมาอย่างเงี้ย
อือหือ
อืมเนี่ย สี่อันอย่างเงี้ย เหมือนหมูกรอบเลยแหละ
ใช่ครับ
เอ้ยรสสัมผัสจริงๆกี้ว่ามันนุ่มกว่าด้วยนะ หางหมูทอดครับทุกคนเป็นทอดแบบทอดหมูหมูกรอบ อืม อืม ระวังฟันเนาะ อืมอร่อยมาก มันอาจจะมีเหนียวบ้างเนาะเพราะว่า
ใช่ครับ
ทำหน้าที่ดีมากเลยอะมันตอบใช่ครับอย่างเดียวเลย <laughs> เหนียวบ้างเพราะว่า เราไม่ได้ทำเองไง เราไปซื้อเขามาครับแล้วมันก็ผ่านการรอแป๊บหนึ่งอ่ะอืม แต่ยังก็ยังถือว่าอร่อยมาก อืม ไม่น่าเชื่อ
อืม
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ก็ ก็เล่นหมดหางอะ
อืม
หมดแล้วฮะ
อือหือหนึ่งหางผ่านไป
หนึ่งชิ้นพอครับ
อืม
นี่ครับ
อืม
นี่ครับ
ปกติกินคนเดียวไม่มีใครป้อนเลยอ่ะ
เป็นไงครับ
อืม มันหวานจังเลยอ่ะ <laughs> จริงๆเอาไปผัดอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะอร่อยนะ
ใช่ครับเอาไปทำเมนูอื่นก็ได้
อืม กับแก้มอร่อยสุด นัว
ถูกต้อง
เนาะ
แต่ก็จะ
ทานยากนะหน่อย
อ่าทานยากนิดนึง
ต้องฉีกไว้เลยไง
ใช่ครับ อืม
ต้องสดน้ำจิ้ม
อืม
อือหือ อืม กระดกเป็นยาดองใช่
แต่แซ่บมากครับแซ่บมาก
อืม ใครอยากกินนะครับน้ำจิ้มสูตรกี้กี้แจกน้ำสูตรไว้แล้ว
อืม
อืม ไม่ต้องรอทำขายครับ อีกนาน แต่ถ้าทำขายขายได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้ ได้ดีมากด้วย
เนาะ อืม
อร่อยแนะนำครับแนะนำเลย
อืม
คุณกี้เขาได้แจกสูตรไปแล้ว
ไปทำทำเถอะเนาะ
ใช่ครับ
เราไม่ได้คิดจะทำขายอยู่แล้วทุกคนเราก็แบบบอกเต็มที่เลยอืมตั้งแต่คลิปแรกๆอะครับดังนั้นไม่มีการกักสูตรใดๆทั้งสิ้นสามารถปรับได้ตามที่ตัวเองแบบอยากจะกินเลย อืม ทุกคนหมูกรอบครับ จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเอาอีกดีกว่า มันต้องแบบว่าจวดๆ <laughs> อืม
อืม
ที่สุด
อืม
มันแซ่บเนาะ มันแซ่บมันซ่า
แซ่บมาก
คุณไม้กินละเอียดจริงๆด้วย
อารมณ์จะคล้ายๆข้าวโพดหน่อยฮะ
ตอนสั่งกับเพื่อนทุกคนไปโกหกเพื่อนอีกคนนึงว่ามีใครเอาข้าวโพดมาให้เธอเพื่อนจะสั่งข้าวโพดกันแล้วก็ส่งรูปนี้มาเหมือนข้าวโพดอยู่นะเหมือนนะ เพราะมันห่อฟอยล์มาแบบนี้ครับก็เหมือนข้าวโพดอ่ะแล้วเพื่อนก็คนซื่ออ่ะ มันข้าวโพดพันอะไรอ่ะ มาทุกคน เรามาส่งท้ายกันคุณไม้มาเอาจิ้มจิ้มมาจืบจิ้มจิ้มซีฟู้ด อืมนี่ อ้ำ อ้ำครับทุกคน
อืม
อ่ะต้น
ปึ๊บ
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ต้องขอบคุณ คุณไม้นะครับที่มาช่วยเรากินเอาของมาส่งแล้วก็เอามาช่วยเรากินด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับเดี๋ยววันหลังมาใหม่นะ
ครับ ผมครั
อ่าโอเคครับทุกคนวันนี้ไปแล้วนะ
บ
ลืมสโลแกน <laughs> อ๋อกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย